ปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 1 ที่สนามธนาซิตี้กอล์ฟคลับบางนาเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่น้องๆเด็กนักเรียนและสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคม